สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีคืนวันเสาร์ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ มาช้านิดนึงก็เดี๋ยวจะ รีบสรุปแนวรับแนวต้านให้นะครับ ทองคำEU แล้วก็ UJ นะครับ เมื่อกี้คลิกไปดูข่าวก็ดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ครับ แล้วก็ข่าวสัปดาห์หน้า ก็วันจันทร์อเมริกากับแคนาดาหยุดนะครับ ช่วงตลาดอเมริกาก็อาจจะไม่คึกคืนเท่าไหร่ ตัวเลขที่สำคัญก็คงเป็น PMI นะครับทั้งฝั่งยูโรโซนแล้วก็ฝั่งอเมริกา แล้วก็มีผล ประชุมของ FOMC Meeting นะครับ ตี 2วันพฤหัส ก็ ติดตามข่าวพวกนี้ด้วยในถ้าเป็น daytime trader นะครับจะเป็นจะต้องดูนะ เพราะว่าทิศทางในช่วงระยะสั้นๆ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ย มันจะวิ่งตาม fundamental เหล่านี้นะครับ ส่วนเรื่องอัตราดอกเบี้ย ก็ยังมีแนวโน้มคงที่อยู่ 90% นะครับ ในช่วงจะประกาศรอบถัดไปเนี่ยก็คือวันที่ 20 มีนาคม ตัวเลข PMI ตัวเลข CPI ออกมาของทางฝั่งอเมริกาสัปดาห์ที่แล้วมันติดบวกเขียวนะครับ มันก็เลยทำให้ ดอลลาร์มีแรง โดยที่เราอ่านความน่าจะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือถ้า ตัวเลข CPI มันออกมาเขียวทั้ง 3 ตัวเนี่ย มันบอกว่าโอกาสที่ทางเฟดจะ ให้แผนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วเนี่ยมันอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับ ดังนั้นก็มองว่า น่าจะต้องคงดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงประมาณ 5.25 ถึง 5.5 เนี่ย ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งตัวนี้แหละมันก็จะทำให้ ตัว ดอลลาร์มันยังไม่คลายกำลังสักเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ อ่าน PMI ก็ได้ประมาณตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเร็วๆเลยนะครับ มันดึกละก็ จะใช้เวลาไม่เยอะนะ ดูทองคำก่อนนะครับ ทองคำสัปดาห์ที่แล้ว ผลพวงของตัวเลข CPI ก็เลยทำให้ทองคำร่วงนะร่วงหนักใน ช่วงวันอังคารนะครับ เดี๋ยวอัปเดตแนวรับให้ก่อนนะครับ ขยายนี่นิดนึงนะ แนวรับสัปดาห์ที่แล้วเราเอาไว้ที่ 1997 แล้วก็มันมีโซน 88.6 ตรงนี้อยู่ 1986 ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงโลเดิมนะ โลเดิมของสวิงที่ผมใช้เนี่ยก็คือ 1973 ก็แนวรับคงให้ไว้ประมาณนี้ 1973 ยังเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่ เพราะว่ามันเป็นโลเดิมของ minor swing ที่เราใช้กลางฟิโบเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ คราวนี้ถ้ามันหลุด 1973 เนี่ยผมเอาแนวรับไว้ที่ 1938 ตัวนี้นะครับ แนวรับที่อยู่ไกลถ้าหลุด 197 ถ้าหลุด 1973 เอาไว้ที่ 1938 นะครับ โอเค คราวนี้มาดูแนวต้าน ตัวแนวรับ 1997 ใช้งานไปแล้วลบออกนะ ก็ผมค้าง 1987 เอาไว้นะครับ เป็น Fibo 88.6 ของ Minor Swing ที่เรากางตัวนี้นะ ก็ชน 88.6 แล้วก็ pull back กลับไปนะครับ ส่วนแนวต้านแล้วแนวต้านเนี่ยเราใช้ Minor Swing ตัวนี้พอในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวผมลบเส้น เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ขยายนิดหนึ่งจะได้ชัดๆนะครับ แนวต้านที่ใช้งานไปแล้ว 23.6 นี่ไม่พูดถึงแล้วนะ ก็ในวันศุกร์เขา test 38.2 ไปแล้วนะครับ 2015 นะ ก็โดนเบรกที่นี่นะ ยังไม่ผ่านนะครับ ค้างไว้ก่อนเป็นแนวต้านเป็นจุดอ้างอิงนะครับ แนวต้านถัดไปจะเป็นประมาณ 2025 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 2034 ถัดขึ้นมาก็จะเป็น 2048 แล้วก็ 2056 ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าแนวต้านประมาณนี้น่าจะเอาอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ทิศทางของตลาด มันเป็นขาลงนะเพื่อนๆมันยังไม่ได้เปลี่ยนทรงนะครับ เป็นขาลงอยู่นะ แล้วก็ ให้ดูแนว trend line ตัวนี้ไว้เป็น guideline ด้วยนะครับ ใช้ประกอบกับ Fibo ในการหาจุดเข้าซื้อเข้าขาย แล้วก็จุด take profit อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู indicator ก่อนนะครับ ว่าจุดเข้าซื้อเข้าขายที่มันน่าสนใจมันอยู่ที่ไหน ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าซื้อตรงโซน Fibo 88.6 นะ เราอ่านสวิง4ชั่วโมงก่อนนะครับสวิง4ชั่วโมงตลาดเป็น convergence ตัวนี้ล่าสุดนะครับ แล้วเขาก็ break out แนวรับที่แข็งแรง ที่ประมาณ 2015 ลงไปได้แล้วด้วยนะ ด้วยแท่งเทียนสีแดงๆใน time frame 4ชั่วโมง ถ้าเราอ่านตลาดตามนี้หมายความว่าการปรับฐานเป็นขาขึ้นในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังมีโอกาสโดนตบลงมาอีกนะครับ ด้วยเหตุที่ตัว MACD ยังไม่มี divergence นะครับ ดังนั้นก็อย่างน้อยเขาต้องย่อแหละ ย่ออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ทำ classic divergence ก็ต้องย่อเพื่อทำ swing higher low ก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับ ดังนั้นจุดเข้าซื้อถัดไปไม่อยากให้เข้าตรง 38.2 นะครับ เพื่อนๆรอให้เขาปรับฐานลงก่อน แล้วค่อยเข้านะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อนะครับ คราวนี้มาดู 1 ชั่วโมงว่าตลาดมีโอกาสที่จะไปต่อได้ไหม ในวันศุกร์ล่าสุดเราเห็นแท่งเทียนตัวนี้สีเขียวถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็มองว่า ตลาดน่าจะมีโอกาสที่จะไปได้ เพียงแต่ว่าเขาน่าจะต้องพักฐานก่อน เพราะแนวต้านตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่เขาเพิ่งทะลุ ลงมาล่าสุดนั่นเองนะครับ คราวนี้ไปดู 1 ชั่วโมงก่อนเมื่อกี้เกริ่นไว้ว่าเราเห็นอะไรนะครับ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง สภาวะตลาด ดูเหมือนจะยังเป็น convergence อยู่ในสวิงขาขึ้นตัวนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเข้าชนแนวนี้เขาก็อาจจะต้องมีการปรับฐานลง แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่ ได้ Classic Divergence H1 แล้วก็ไปดู 4 ชั่วโมง มันเป็น Overbought ด้วย ดังนั้นถ้า Classic Divergence ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเริ่มมา Time Frame 4 ชั่วโมง Overbought หมายความว่าตลาดก็จะมีโอกาสโดนตบลงไปในระยะถัดไปนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าซื้อรอพักตัวจนจบสำหรับเพื่อนๆที่รอตบ sell ให้ H4 Overbought โดยสมบูรณ์ แล้วก็ Time Frame 1 ชั่วโมงควรจะเห็น Divergence ก่อน ถึงจะเหมาะที่จะเข้า sell ตามเทรนหลักของตลาด ที่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ โอเคนะ ส่วน time frame ที่เล็กกว่านี้อย่าง 30 นาทีเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนผมดูแล้วไม่อยากให้ใช้งาน ก็ใช้ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ day 1 ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะครับ EU แนวต้านมันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเขาทำ low ใหม่นะ คือเขา breakout swing เนี้ยลงมาได้นะครับ นิดหน่อย แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปตอนนี้อยู่เหนือ แนวรับตัวนี้ไปแล้วนะครับ นั้นแนวต้านมันก็จะเปลี่ยนไปนะ แนวต้านแรก ให้ไว้ที่นี่นะครับ Fibo 23.6 1.08 ยังไม่ถึงนะ เกือบเกือบแล้วนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็น Fibo 38.2 1.087 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Fibo 50.0 1.092 แล้วก็มาถึงที่ Fibo 61.8 ประมาณ 1.097 แนวต้านคิดว่าเอาไว้ประมาณนี้ก็น่า จะพอนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะ งั้น เทรนตลาดใน minor swing ตัวนี้ยังเป็นขาลงนะครับ ยังไม่เสียทรงนะ ขาลงจะเริ่มเสียทรงก็ต่อเมื่อเพื่อนๆต้องเห็นเขา breakout Fibo 23.6 ตัวนี้ให้ได้ก่อน 1.080 ซึ่ง เรามาลุ้นว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเขาจะมีแรงที่จะ push up break ขึ้นไปข้างบนได้ไหมนะครับ ถ้าเบรก23.6 ได้ เทรนตลาดก็ จะปรับตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้นถัดไปนะครับ คราวนี้มาดูแนวรับก่อนที่จะไปอ่าน indicator นะ แนวรับเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็ให้ไว้ที่นี่นะ 1.066 นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะ ผมเอาไว้แนวเดียวนะ แนวรับนะครับ ส่วนแนวรับอื่นๆ เพื่อนๆใช้ Day 1 แล้วก็กาง Fibo ตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ 1.060 พอดีนะนั้นแนวรับผมให้ 2 แนวพอนะครับ 1.066 แล้วก็ 1.060 นะครับ 2 แนวนะครับ คราวนี้มาดู indicator ก่อน EU ใน Swing Day เทรนตลาด ขาลงมีโอกาสเสียทรงขาขึ้นมีโอกาสเสียทรงนะ ด้วยจากการที่เขา breakout low เดิมตัวนี้ลงมาได้ แต่เดี๋ยวก่อนมันจะยังไม่ได้ลงยาวซะทีเดียว เพราะว่า มันจะต้องพักฐานขึ้นก่อน ทำไมมันถึงต้องพักฐานขึ้น ตัวนี้มันเป็น divergence ครับในสวิงนี้นะ ดังนั้น ขา sell ช่วงนี้ยังไม่ต้อง sell นะครับ เราโฟกัสที่ขา buy นะ ถึงแม้ว่าเทรนตลาด ใน fundamental เนี่ย ดอลลาร์มันจะยังมีกำลังอยู่ แต่ว่าเราก็จะโฟกัสที่ขา buy อันนี้เราคุยกันมา 2 สัปดาห์แล้ว แต่ขา buy จะถือยาวต่อได้ก็ต่อเมื่อเขาต้อง breakout 23.6 ที่ 1.08 ให้ได้ก่อน ต้องช่วยกันลุ้นในสัปดาห์หน้าครับว่าจะขึ้นได้ไหมนะ โอเค คราวนี้มาดู indicator กันชัดๆนะครับ ดู Day 1 ก่อนนะ Day 1 มัน oversold เราคุยกันนานแล้ว oversold แบบสุดๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ sell นะ เราจะหาโอกาสเข้าซื้อเท่านั้น ส่วน 4 ชั่วโมง ได้ Classic Divergence แล้วก็ MACD ยัง MACD เนี่ย Time Frame 4 ชั่วโมงมีโอกาสที่จะยืนเหนือเส้น reference 00 นะครับ มันจะเหนือ 00 ได้แบบชัดเจนก็แต่เมื่อเขาสามารถที่จะ break out 1.08 ได้ เราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่ง ส่วน Stochastic Time Frame 4 ชั่วโมงยังไม่ถึงโซน overbought ดีเท่าไหร่ ดังนั้น ก็ยังมีโอกาสที่จะพักฐานแล้วก็ขึ้นต่อได้อยู่นะครับ โดยที่จุด วัดใจของเขาจะอยู่ที่ 1.08 เรามาดูว่าเขาจะลุ้นผ่านได้ไหมนะครับ ถ้าลุ้นผ่านเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นยาวเนี่ยยังไปได้อีกพอสมควรนะครับ คำถามก็คือมันจะไปได้อีกประมาณไหนนะ สมมุติว่าสัปดาห์หน้าเราเห็นเขา breakout 23.6 ได้ แล้วก็ MACD สามารถที่จะขึ้น MACD ในสวิง 4 ชั่วโมง สามารถขึ้นมาอยู่เหนือ 00 ได้ ถ้าเพื่อนๆที่จะตบ sell อีกทีนึงเนี่ย ต้องไปดู Day 1 นะครับ เราต้องไปดู Day 1 โอกาสที่จะเข้า sell อีกทีนึง เราต้องรอจนกว่า Day 1 มันจะขึ้นไป Overbought ประมาณนี้ครับ เราถึงจะเข้า sell อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือถือ sell แบบยาวๆนะ ไม่ได้เป็น Day Trade ที่เทรดใน Time Frame 1 ชั่วโมงหรือ 30 นาทีนะครับ จะใช้คอนเซปต์นี้ไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆเทรด Time Frame เล็กๆนะครับ อันนี้เหมาะกับ Time Frame 4 ชั่วโมงกับ Time Frame Day นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ขี้เกียจจะต้องมานั่งดูกราฟบ่อยๆนะครับ ดูกราฟแค่วันละ 2-3 รอบพอแล้ว โอเค อันนี้คือบทสรุปของ EU สรุป EU โฟกัสเราจะโฟกัสที่ขา buy ถึงแม้ว่าเขาจะทำ low ใหม่ เราก็ยังจะโฟกัสที่ขา buy นะครับ ส่วนขา sell เมื่อกี้พูดไปแล้วว่า ถ้าจะลองกด sell ที่ 23.6 ก็ได้นะ เพราะว่ารอให้ H4 มัน overbought ก่อน โซนนี้นะครับ กด sell ได้ แต่ถ้าเขาสามารถปิดเหนือ 23.6 ได้ขา sell ต้อง cut loss นะครับ เพราะว่าเราจะไปรอจังหวะ sell อีกทีก็ต่อเมื่อ day 1 มัน stochastic เนี่ย ใน time frame day ต้องขึ้นไป overbought ก่อน คล้ายๆอย่างเงี้ยครับ ให้เขามาป้วนเปี้ยนโซน overbought ก่อน ค่อยมาดูขา sell นะครับ คราวนี้เรามาดู UJ นะครับ คู่สุดท้ายของคืนนี้นะ อัปเดตแนวต้านให้ก่อนนะครับ แนวต้านสัปดาห์ที่แล้ว เราเอาไว้ที่ เดี๋ยวขยายก่อนนิดนึงครับ จะได้ไม่ โอเค จะได้ชัดๆก่อน 78.6 ชนเบรกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปต่อ อันแนวต้านเราอยู่ที่แนวต้านสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เราเอาไว้ที่ 149.6 แล้วก็ 150.6 ในวันศุกร์ในสัปดาห์ที่แล้วป้วนเปี้ยนอยู่โซนนี้นะ ยังไม่ผ่านนะครับ 150.6 มันเป็นแนว Fibo เท่าไหร่เอ่ย 88.6 นะครับ ไปซ้อนทับกับ Minor Swing Fibo 161.8 พอดี 150.6 นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปก็จะเป็นโซน High เดิมนะ ซึ่งมัน confluence กันกับ Fibo 200 พอดีนะครับ ประมาณ 151.7 ถ้า break out high เดิมไปได้ ผมเอาแนวต้านไว้ที่ 153.5 นะครับ 153.5 เป็น Fibo 261.8 ปกติไม่ค่อยใช้นะ ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าย้อนดูข้างหลังนิดนึงก่อน เอา week ก็พอนะครับ153.5 นี่มันจะทำ new all time high ด้วยนะ ถ้าเบรกเอามาได้จริงๆนะครับ โอเค คราวนี้แนวต้านไปแล้วมาดูแนวรับ ผมใช้ minor swing ตัวนี้หาแนวต้านเนื่องจากว่าเขาขึ้นมาใกล้จะถึง high เดิมแล้วก็เลยต้องใช้ minor swing time frame day ตัวนี้นะครับในการหาแนวต้านนะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูแนวรับ ส่วนแนวรับวิธีการจะเปลี่ยนไปนะครับ แนวรับเพื่อนๆลาก 2 ที่ ลากตรงนี้ 1 อัน แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจลาก minor swing ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ดูที่ 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนไปแล้วเราลบทิ้ง อันแนวรับแรกจะอยู่ที่ 149.7 ตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวรับถัดมาจะเป็น 148.98 ตีกลมๆว่า 149 นะ ส่วนนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่ดูน่าสนใจแล้วก็มีความแข็งแรงกว่า จะเป็น Fibo 50.0 148.4 ตัว Fibo 50.0 ตัวเนี้ยเพื่อนๆสังเกตอะไรไหม ที่ผมลากตรงนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ มันเป็นแนว Fibo 23.6 พอดี มันซ้อนกันอยู่นะครับ 23.6 ของ Minor Swing Day 1 ตัวนี้ กับ Minor Swing Day 1 ตัวนี้นะ ดังนั้นผมให้แนวรับที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาแนวรับที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย อยู่ที่นี่ครับ 148.4 นะ ส่วนแนวรับถัดลงมาก็จะเป็น 147.8 นะครับ คือถ้าเขาลงมาทะลุจริงๆ โอกาสที่จะผ่าน 148.4 ได้เนี่ยค่อนข้างจะยากจากการ test ครั้งแรกเนี่ยยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะผ่าน ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดู indicator กัน UJ เราบอกว่าเราก็จะเริ่มโฟกัสที่ขา sell แล้วนะครับ แต่สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ให้กด sell แบบยาวๆ เพราะว่า สภาวะตลาดใน time frame 4 ชั่วโมงมันเป็น convergence อยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้นเราคุยกันว่าเราจะรอ divergence ก่อน ซึ่ง มีโอกาสที่จะเห็นตัวนี้ครับเป็น divergence ตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น exaggerated divergence หรือเป็น classic divergence ก็ได้ เราถึงจะ เพิ่มโอกาสในการกด sell เข้ามา แล้วก็ กด sell ตรงนี้โอกาสในการ cut loss มันก็จะน้อยนะครับ loss มันจะไม่เยอะนะครับ ถ้าเราแพ้ตลาดจริงๆ loss มันจะไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ เราทบทวน fundamental ก่อนนะ fundamental UJ เนี่ย เงินเยนยังอยู่ในทิศทาง easing policy นะครับ ยังไม่เปลี่ยน ดังนั้น การที่กราฟมันจะลงมาหนักๆได้เนี่ย มีอยู่ 2 สาเหตุเท่านั้นเองครับ 1 ดอลลาร์มันอ่อน มันคลายกำลัง 2 BOJ เข้าแทรกแซงตลาดประมาณ 2 เรื่องนี้หลักๆ แล้วก็3 เรื่องนี้เป็นแถมก็แล้วกันนะ มันไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็คือ สงครามหรือความไม่สงบประมาณนี้ ซึ่งมันจะทำให้ตลาดวิ่งหา safe haven อย่างเงินเยน แต่ก่อนที่จะไปเงินเยนเนี่ยเขาจะไปดอลลาร์กับทองคำก่อนประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้ดู indicator นะครับ day 1 ตอนนี้ overbought มันกลับขึ้นไป overbought อีกทีหนึ่งแล้วนะครับนั้นไม่ซื้อแล้วนะ 4 ชั่วโมง เรารอ divergence ลูกนี้เราก็พร้อมที่จะกด sell ได้แล้วประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือ UJ แล้วแหละสั้นๆประมาณนี้ครับ เพราะว่า กราฟมันค่อนข้างจะชัดเจนว่า Classic Divergence เริ่มมาแล้วก็ใกล้จะถึง high เดิมดังนั้นจุดเข้า sell มันก็จะมาถึง แต่เพื่อนๆอย่าลืมอย่างหนึ่ง จะกด sell แล้ว ถ้าเห็นเขา breakout ตัวนี้ครับ อย่าเพิ่งไปตามเขานะ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าใน day 1 day close เนี่ยมันปิดได้เหนือจริงๆ ค่อยมาโฟกัสที่ขา buy ได้ แต่ผมไม่ค่อยอยากให้เข้าซื้อแล้วแหละ เพราะว่า โอกาสที่ BOJ จะเข้าแทรกแซงตลาดมันเป็นไปได้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเดือนมันอ่อนค่ามากๆเนี่ย เขาก็คงไม่ happy เท่าไหร่นะงั้นรอฟังสัญญาณ BOJ ด้วยนะครับสำหรับ คู่นี้ถ้าจะเทรดในสัปดาห์ถัดๆไป